สงครามยังไม่จบค่ะ อย่าเพิ่งรับ นับ
นับ
นับศพ
ทหารเขาแพงต่อ
หอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายครั้งที่สองใช่ไหม
อันนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลกันค่ะ
ใช่ อาคารโรงพยาบาลจะอยู่ตรงนู่น อันนี้เป็นหอ หออาคารสามหอพักสามที่เราพักอยู่
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
อ่า
เดินไปเนาะ
ใช่ จริงๆก็คือตรงนี้ก็จะมีรถกอล์ฟพาไปนะ เห็นไหมคะ ก็จะมียืนรอกันตรงนู้นนะ แล้วก็มีรถกอล์ฟ แต่ว่าเราไม่ไป เราเดิน มองไปทางนู้นก็เป็น
เป็นอาคารนันทนาการเนาะ
อ่า มีอะไรบ้างคะข้างใน
จะแบบมีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มีแบบสนามบาส
อ่า
วอลเลย์ก็มี
อืม มีครบครันเลย อ่า แล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีหลังคาใช่ไหม แต่ว่าตรงนู้นมันไม่มี แต่ว่ายังอยู่ในกระบวนการค่ะกำลังใช่ เราก็จะได้เดินอย่างร่มๆไปโรงพยาบาลได้เนอะ ตรงนี้ก็คือจุดที่เมื่อกี้เรามองว่าเขารอรถกอล์ฟกัน นี่อันนี้เป็นทางเดินจักรยาน ใครเอาจักรยานมาก็ขับได้ มีทางไปทางกลับไม่สวนกัน ไม่ชนกันแน่ๆ แล้วก็ต้นไม้
ต้นไม้จิ๋ว
เออ ยังจิ๋วอยู่เลย เดี๋ยวมันก็จะโตเนาะ อาคารเรียนหนึ่งเนาะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็น common room เรียกว่าอะไรนะ
เป็นเหมือน common room เป็นแบบที่ให้อ่านหนังสือ
common อ่า
หรือว่าแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
มีสองชั้นนะ โต๊ะเยอะมาก นั่งกันแบบเหลือ เหลือที่อ่ะ เหมือนว่าตอนเนี้ยยังเปิดแบบไม่เต็มเนอะ แต่ว่าตอนถ้าเกิดว่ามีการเปิดการเรียนการสอนอาจจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบครันอยู่นะ นั่งสบาย นี่ทางนู้นเป็นอาคารโรงพยาบาลที่เรากำลัง แต่จริงๆ ถึงแม้เราแบบแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีการยืนยันตัวตนใช่ปะจริงๆ ก็จะต้องมีแบบอ่ะห้อยคอแบบนี้
ติดหน้าไว้สวัสดี
เออโชว์เข้าไป นี่ถึงแล้วค่ะ อาคารโรงพยาบาลเนาะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อฝั่งนี้
ใช่นมสดแล้วก็นมสด ได้ของกันมาแล้วค่ะป่ะเดี๋ยวไปกันต่อเนาะ
ตามตำราบอกว่าถ้าตรวจสวยๆในเลือดนะคะ ไม่ตกบวกไม่ถึงโตขึ้น ทีนี้ตรวจถูกสูตร ทีนี้
โอเค
ค่ะ ก็เมื่อเช้าไปที่วอร์ดห้ามา
ห้าเอ
เออ เป็นวอร์ดแบบ เป็นวอร์ดรวมๆ แต่ว่าเราไปดูเคสคนไข้ med กันมา เมื่อกี้ยังไม่ได้รีวิวเนาะ
เป็นแบบ
รีบรีบไปเรียนก่อน
ไปไม่ทันค่ะ เป็นเคส neuro ค่ะ
เป็นเคส stroke ก็คือแบบผู้ป่วยมาด้วยอาการอ่อนแรง ก็ได้ตรวจร่างกายซักประวัติ
ก็ดู เอ็ม อาร์ ไอ ด้วย ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็รีบมาเรียนใช่ไหมเป็น genetic ค่ะ ก็คือดูพวกแบบ
Genetic
screening diag อะไรอย่างเงี้ยค่ะ confirm พวกแบบ cytology ต่างๆ ก็คือมีแบบเทคโนโลยีมากมายเลยนะคะ
อัปเดต อัปเดต
ใช่
เป็นแบบตรวจก่อนท้อง
ก็คือ
ตรวจตอนท้องแบบตรวจหลังคลอดก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ก็คือแบบพร้อมมีลูกเลย
เอามี เดี๋ยวนะ
โอเค ใช่ เดี๋ยวต่อไป จบไปกันแล้วกับคาบ rehab ของเรา ตอนแรกก็ได้ไปแบบเรียนเลคเชอร์เนอะว่าอันไหนเนี่ยคือเรียกว่าพิการหรือว่าเราจะออกใบพิการให้กับคนไข้ที่เป็นแบบไหนมานะคะกับ่
ใช
ได้สัมภาษณ์คนไข้จริงๆเนอะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราออกไปแบบอยู่ข้างนอกเราก็ต้องแบบมีคนไข้ให้เรามาออกใบพิการอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นคาบที่น่าสนใจไม่เคยเรียนมาก่อนเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็สุดท้ายก็คือตบท้ายด้วยเครื่องนี้ เมื่อกี้ได้เห็นกันแล้วเนอะ ใช่ยิ่งใหญ่มาก ราคาเครื่องก็ไม่เบาเหมือนกัน แต่ก็คงมีประโยชน์ไม่น้อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูทาราบำบัดกัน
อืม ใช่ อันนี้ก็มีชื่อของเรา
เออเมื่อกี้ก็ไปเห็นทาราบำบัดของรามาธิบดีแล้วเนาะ ใหญ่มาก
ว่าล่ะเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า
ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนตื่นเต้น
ๆเออไม่
เออ
มากมาก
เคยเห็น เออ ไม่เคยเห็น
โอเคค่ะ
ครั้งแรก
ก็จบไปแล้วใช่ไหม แล้วก็
วันนี้หมดแล้วสำหรับวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมตอนเย็น
หมดแล้วค่ะกิจกรรมวัน
กิจกรรมที่น่าสนใจมากๆ
ใช่
ใช่
ก็คืออะไร
แข่งแบด ต้องชนะค่ะงานนี้
อ่าก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะแข่งกันเป็นทีม แต่ละทีม แต่ละ mentor
ใช่
เป็นศักดิ์ศรีนิดนึงของ mentor
พี่น้องไม่นับแล้วตอนนี้
ใช่ ก็เดี๋ยว
เพื่อนก็ไม่นับ
เออ
เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คือเลิกเรียนแล้วเปลี่ยนชุดมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปแข่งแบดกันเมื่อกี้ก็ซ้อมบาสไปแล้วมีสนามบาสด้วยนะ นี่ค่ะแล้วก็มีเหรียญด้วยนะไม่ได้แข่งเล่นๆดูค่ะโอ้โหอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่คือจะจับแต่เหรียญทองนะคะเหรียญอื่นแบบไม่ไม่ ค่ะต่อมาสนามแบดมินตันนะคะ มาเลย ค่ะสนามแบดมินตันของเรานี่นี่คนนี้เก่งมากคนนี้เก่งมากพี่ค่ะ
บอกเลยว่าทีมขอไข่ต้องแบบติดหนึ่งในสามแน่นอนค่ะเพราะว่ามีเราเป็นกองเชียร์แล้วก็มีน้องเก่งอีกคนหนึ่งวันนี้ได้เหรียญจริงด้วย
ใช่ มีเราเชียร์ ใช่ ใช่กลับมาเอาแบบที่หนึ่งมีเคล็ดลับ
อาจารย์บอกว่าถ้าชนะจะเลี้ยง
อืม
ถ้าไม่ชนะก็
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สงครามยังไม่จบค่ะอย่าเพิ่งรับนับ
นับนี่ไงเราได้
นับศพพระหอ
ทหารเขาให้
นี่เราชนะไปกี่เกมแล้วครับน้องไอ
ศูนย์ค่ะฉันบอกว่าจะชนะทุกรอบเลย
ไม่คุยได้ไหมอ่ะไม่คุยด้วยได้ไหมอ่ะ
คิวเราขึ้นไปรับยัง
เดี๋ยวต่อจากอันนี้แหละค่ะแต่ว่า
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะตัดจบ
กล้องกล้องจะหมดหรือเปล่าแบตจะหมดปะ
แบตจะหมดแล้ว
เสียดายหนูไม่ได้ดูเรารับเหรียญเลยอะแข่งแบตเสร็จไปแล้วนะคะผลของเราก็คือ
ทีมเรานะคะก็ได้อันดับห้าไปครองค่ะ
ไม่บอกว่าแข่งกี่อันได้ไหมรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็แยกย้ายแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้